ดาวนับล้านที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า จะมีไหมนะที่ลอยอยู่เองเฉยๆไม่ยอมโคจรหมุนไปไหนเลย ไม่เคยไม่เห็นเลยสักดวง ดาวของฉันเชื่อว่าห่างไกลลิบลิบ แต่ดาวไหนไหนมันก็อยู่ไกลกันทั้งนั้น ดาวของเธอฉันว่าเหมือนกัน กี่ปีแสงนั้นอย่านับเลยเมื่อดาวโคจรมาเจอกัน ฤดูก็เปลี่ยนผันการหมุนก็ผันแปร เมื่อเธอกับฉันมาเจอกันชีวิตก็เปลี่ยนผัน เปลี่ยนไปจากเดิมเปลี่ยนจังหวะหมุนของหัวใจใกล้กันเกิดอาการเธอมันรอบฉัน ฉันมันรอบเธอ สองดาวก็ยังหมุนรอบตัวเอง เธอดึงดูฉัน ฉันดึงดูเธอ แต่สองดาวยังเปล่งแสงอันงดงามให้แก่กัน
ในทางศาสนา และ
ดาวนับแสนที่มีวงแหวนนับร้อยทั้งดาวเคราะห์น้อยดาวฤกษ์ลอยกว้างกว้าง ดาวทุกดวงนั้นย่อมจะแตกต่างด้วยเส้นทางหมุนของตัวเอง
มะยังพันเตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักนัทายะ
สรณังคัจฉามิ
วิปติปฏิภาหาย
นาจะบาลานาบาตาสนา วาสเกติโหตุเยโกกะลาอามิโนโกสัพพะ
เมื่อดาวโคจรมาเจอกัน ฤดูก็เปลี่ยนผัน การหมุนก็ผันแปร เมื่อเธอกับฉันมาเจอกัน
พวงมาลัย ผมจะได้เรียนเชิญ
ชีวิตก็เปลี่ยนผัน เปลี่ยนไปจากเดิมเปลี่ยนจังหวะหมุนของหัวใจ
สวัสดีค่ะ
ก็จะได้เรียนเชิญ
ก็ให้พี่กรีนมีความสุขมากๆนะอยู่กันรักกันยาวนานนะครับครับพี่แตงนะ
ค่ะ
ครับ
ผู้เจ้าบ่าวเจ้าสาวนำอัธยาศัยนะครับ
ก็ให้กินมีความสุขทั้งสองคนเลยนะครับแต่กันครับผม
ขั้นตอนพิธีการตามศาสนา
กินมีความสุข ก็ไปกินมีความสุขอยู่กันนานๆนะครับ
จนคำสั่ง ก็เป็นนะครับผม
เธอ แต่สองดาวยังเปล่งแสงอันงดงามให้แก่กัน
เจ้าภาพทั้งสองฝ่ายได้สู่เวทีอันทรงเกียรติแห่งนี้
ฉันมันรอบเธอ
ทุกท่านให้เกียรติมาร่วมงานพิธีมงคลสมรสระหว่างแตงกับพี่กรีนค่ะ
เป็นที่ภูมิใจอย่างยิ่งมากที่แขกผู้มีเกียรติมากันทั่วหน้า
สักครั้งว่าเธอรักผมบ้างไหม จะไม่ให้ถูกเนื้อน้อง
วันนี้ตังมีความสุขมากค่ะ แล้วก็ขอบคุณพ่อกับแม่ทั้งสองฝ่ายเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณพี่กรีนด้วยค่ะ ที่ คอยตักคอยเตือนในสิ่งที่เราทำไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
จะดูแลให้ดีที่สุดที่จะทำได้ให้อยู่มีความสุข